สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดู สูตร เอาแบบไม่ตรงบวกตรงลบ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ปากกาของบ่เตรียม ปากกาเขียนสีออก ประจำวันที่ 1/6/67 บนนะคะ บนก่อนยังไม่ได้ล่างเลย ยังไม่ได้ทำล่างเลย เอาบนไปก่อน ล่างไม่ค่อยเข้าเลย จะศึกษาหาสูตรอยู่ <coughs> คันคอ เราจะย้อนดูเนาะ5 9 8ล่างไปที่ ตัวนี้นะ ดูก่อน 7 9ย้อนดูสาวงวด เราจะใช้เลข บวกกันเนาะ เป็น 7 8บวก9เป็น 7 เพิ่ม แต้ม ลบแต้ม ลดแต้มเดินหน้า 7แล้วก็8 9 3แถว 3แถว 0 1 2 3 4 5 6ตัวเก่าตกตัวเก่านะคะ ใช้คู่นี้ กับคู่นี้ คู่นี้มันไม่มา มันมาคู่นี้ก็คือ 6 0 7 0 6 1 7 1มาตัวกลับ กลับตัวทุกครั้งเลขตัวนี้แบบนี้ เลขแบบนี้กลับตัว8บวก4ได้2บวก4ได้6 บวก5ได้1 <laughs> กันไว้กันไว้ มันเลขตัวแทนกันเนาะ กับ6เป็นตัวกลับ ก็คือ8 6 1 2 6 1 6 6 1กันไว้1 6 1สูตรนี้มันเป็นตัวกลับ กลับตัวทุกครั้ง <laughs> ต้องใช้ทุนเยอะเนาะ เราต้องใช้ทุนมันเยอะ ก็เลยไม่ค่อย โต๊ด งวดที่แล้วก็ได้โต๊ดอยู่ <laughs> ทำไมมัวจังวะ ไม่ได้เบิ่งมันมัวเนาะ ขอโทษขออภัย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ1 1 6ตัวต่ำตัวสูง <laughs> ล่างไปที่17นี่กลับได้ล่างเหมือนเดิม ได้ล่าง เหมือนเดิมบวกกัน1บวก6เป็น7ลดแต้ม แบบเก่า8 9 0 1 2 3 4 5 6 7ลงมาตัวเดิม เราจะ6 7มันออกแล้วเนาะเรามาอย่างนี้เลย ใช้ตัวนี้ มาเสือตัวนี้ ก็คือ8 0 9 0 8 1 9 1มันมาตรงเลย <laughs> สูตรนี้มันมาตรงเลยงวดที่แล้วไม่ได้เอาลง เอาอีกสูตรหนึ่งลงไม่เข้าจอย ตอนทำดูเข้า แต่พอลงไม่เข้าอ่ะแปลกจังเลย หลักร้อยก็คือ6บวก4เป็น0บวก4เป็น4บวก5เป็น9กันไว้ตกกันมันไว้ก็คือ6 9 0 4 9 0 0 9 0 9 9 0เพิ่มหลักร้อย <laughs> ตัวกันไม่ค่อยเข้าดอกนานๆจังเข้าเลยไม่อยากเอามัน แม่นๆวันที่แล้วเสียดายไม่ได้เอาลงสักนี้ ลองมือลองดูวันนี้ ตรงไหมเนี่ยตรงไหม จวดมาเลย เลขที่ออกก็คือ6 9 0ล่างไปที่ จะไหนวะ6 0เหมือนเดิมได้9เพิ่มไป8ลดแต้มไป8 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้มันลง ถ้าจะเป็นมันก็เป็นหลักร้อยนี่ ข้างล่างมันจะชอบเป็นหลักร้อย งวดที่แล้วก็6ไปเป็นหลักร้อยเลย เราจะใช้คู่นี้ ก็คือ82 92กลับตัวถ้วยนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจ เลขสัญจรด้วย <laughs> มันจะมาอย่างนี้ไหม จะประมาณนี้ ชอบตัวนี้ อันนี้ตัวรอง หลักร้อยก็คือ0บวก4ได้4บวก4ได้8ตัวกันคือ3ระหว่าง9กับ8นี่9มันจะชอบมามากกว่า8เนาะ งวดที่แล้ว90งวดนี้มันจะ82ไหม <laughs> 90จะมาอีกไหมนี่หรือว่ามันจะมา02 12มันจะมาเฉลี่ยงอย่างนี้ด้วย4 5คงไม่ใช่หรอก หรือจะมาคู่นี้ ส่วนมากมันจะชอบมาคู่นี้กับคู่นี้ นี่กับคู่นี้49 59อย่างนี้เลย มันเป็นเลขออกมาทีไรอั้นทุกทีนี่ เราจะใส่ที่0 8 2 4 8 2 3 8 2 8เราไม่เอา <laughs> เพราะว่ามัน0ชอบสองหาง ชอบสองหางนี้ จะเอาใส่หลักร้อยให้เลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไป ลองดูมันจะเข้าปะค่ะ4 9 2 8 9 2มันจะมาอย่างนี้ไหม อย่าลืมตัวกัน หลักร้อยกันไว้ ชอบตัวนี้นะคะ แอดมินชอบตัวไหนก็จัดไป2หาง อันนี้ก็กันไว้ถ้าใครมีตังก็ถ้าใครไม่อยากพลาดบางทีมันไม่แน่เนาะ บางทีมันไม่แน่ไม่นอน แต่หลักร้อยชอบ8นะคะ จะมา892หรือ882เอาให้เต็มเลยเนาะ882หลักร้อยมาที่8นะเยอะ97มันจะมาอีกเพราะว่า7ไม่มีเลยในนี้ ตีจังได้สีแต้มหมดแล้วไม่ได้กลับอยู่กรุงเทพเหมือนไม่ได้เอามานำ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ กลับตัวด้วยบางทีมันอาจจะเป็นตัวกลับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า